คนอย่างกูรับแค่ลูกค้าคนเดียวก็พอแล้วเว้ย งานสบาย ขายแค่บางอย่าง ขายอะไรเหรอเจ๊ เอ้า ก็ขายนางนาบีไง อยู่ที่ทำงานก็กะจะฟาดเอาพ่อ พอกลับที่คอนโดเท่านั้นแหละ กะจะฟาดหลอกล่อเอาคุณกวิน
บอสไม่ใช่คนแบบนั้น เวลาจะพูดอะไรอ่ะ ก็หัดใช้สมองคิดหน่อย อย่าพูดพล่อยๆ
อีนี่ มึงกล้าด่ากูอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ฉันก็แค่อยากจะเตือนสติเจ๊เท่านั้นแหละ ว่าถ้าเจ๊ยังอยากทำงานอยู่ที่นี่อ่ะ ก็อย่าสร้างความเดือดร้อนให้บอส ไม่งั้นเจ๊อ่ะจะเป็นคนที่เดือดร้อนเอง
กูไม่กลัวเว้ย คอยดูแล้วกันว่าอีนางนาบีมันจะอยู่ที่นี่ได้อีกนานแค่ไหน กูจะเขี่ยมันออกไป เหมือนกับที่กูทำให้คุณวารีมาไล่ตบพี่สาวมันจนเกือบแท้งลูกในท้องไงเรา
นี่เจ๊เป็นคนส่งข่าวเรื่องพี่ซิลินให้คุณวาลีอย่างนั้นเหรอ
เออ คราวนี้ก็ถึงคิวของอีนางนาบีแล้วแหละ กูจะปั่นให้คุณวีเกลียดมันจนถึงขั้นแฉะหัวมันออกไปเลย มึง มึงกล้าตบกูอย่างนั้นเหรอ
จะไปตบจูจูเขาทำไมเนี่ยฮะ
ก็เขาพูดถึงบอสไม่ดีนี่คะ
ขอบใจมาก แต่วันหลังเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นไปตบเขา ดูสิตัวเราก็เล็กแค่นี้เอง
แล้วบอสจะปล่อยให้เจ๊จูจูเขาคอยส่งข่าวให้คุณวีแบบนี้เหรอคะ
มันก็เป็นแค่ข่าว คุณวีเขาทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เป้รู้สึกว่าคุณวีเธอน่ากลัวกว่าคุณวารีอีกนะคะ คุณวารีเธอเกลียด เธอก็แสดงออกว่าเธอเกลียด แต่คุณวี ภายนอกเธออาจจะดูยิ้มยิ้มเหมือนไม่มีอะไร แต่สายตาของเธอ น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ เป้ว่า บอสระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะ
ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นเกลียดนางนาบีเพราะมาอ่อยคุณพิเชษชัย แต่จริงๆแล้วจู่ๆว่า คุณกวินเนี่ยหึงนางนาบีมากกว่าค่ะ
ลูก ไม่คิดที่จะทำอย่างนี้กับน้าใช่ไหม ไม่คิดที่จะหักหลังน้าใช่ไหม
คุณกวินออกจากคลับแล้วครับกำลังมาที่บ้านคุณวี
น้าเกลียด คนที่ คิดหักหลังความรักของน้าที่สุดเลย หวังว่ากวินคงจะ ไม่คิดทำแบบนั้นนะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน